มองออกไปแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นเสียงลมพายุ ที่แท้เป็นเสียงเลื้อยปราดๆของพญางูจงอางยักษ์ มีขนาดใหญ่ปานประหนึ่ง อสูรดึกดำบรรพ์จากโลกล้านปี แม่เบี้ยพญางูกำลังแผ่ออกกว้างบดบังแสงตะวันมืดมิด ปานราหูอมจันทร์ ความตกใจที่เกิดขึ้นขณะนั้น เอาความตกใจทั้งชีวิตมารวมยังไม่ถึงเศษเสี้ยว สามเณรวิริยัง รู้สึกเหมือนเห็นมัจจุราชแห่งดงดิบ กำลังมาทวงชีวิตจนลมหายใจชะงักค้าง หัวใจคล้ายหยุดเต้นไปชั่วขณะ พญาจงอางยักษ์ได้มาหยุดนิ่งหยุดอยู่เบื้องหน้า ก้มศีรษะจ้องมองลงมาด้วยในตาลุกวาวโรจน์ มีอำนาจสะกดจนผู้ถูกจับจ้องหนาวหนาวร้อนร้อน ราวกับจับไข้ในฉับพลันทันด่วน บอกตัวเองว่าเห็นทีจะเอาชีวิต